สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนาม แข่งขัน กีฬาตะกร้อเทศบาลเมืองพลครับนะครับ หลังจากวันนี้รอบแรกจบนะครับ ก็จะแข่งต่อพรุ่งนี้ในรอบที่2นะครับแต่แผลหลังเตะก็จะเป็น นี่ครับแผลเตะเดิมพันนะครับเป็นพี่วัชรินทร์ซันแบ็กนะครับพี่วัชรินทร์เคนานันต่อเจ้า หนอเจ้าออฟกับเจ้าเบียร์2-1นะครับแผลล่างในเหลี่ยมแผลล่างข้ามหัวนู่นครับฝั่งถอดเสื้อนะครับพี่วัดซันแบ็กนะครับสวัสดีเปเล่ครับไลแข็งครับไลแข็งครับโอ้ออฟเสิร์ฟดีครับป้าครับวันนี้อ๋อพี่วัดยังไงครับวันนี้พี่วัดเหนื่อยๆนะครับวันนี้ครับเพราะว่า พี่วัด นอน ตี 5ตื่น6 โมงมาแข่ง9 โมงนะครับแต่ก็อยู่ทั้งวันนะครับวันนี้ครับภาพชัดเสียงชัดไหมครับรบกวนคอมเมนต์ให้ทีนะครับ แต้มน่าจะไป1-0นะครับ พี่วัดเสิร์ฟมาเข้าช่องกลางเบียร์เปิดหัวออฟถอยหลัง3-9ยกเบียร์ตีไม่เหลือครับ นี่ครับเวทมันต้องไล่แข่งแล้วนะครับ ต้องเจอเวทระดับนี้นะครับ ถึงจะรู้ว่าออกนอกบ้านได้ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์พี่วัดล่างตีหัวเข้าเข่าเบียร์เบียร์ต้องล่างเองครับยกชูขึ้นมาตี โอ้โหครับชัดแจ๋วครับขอบคุณครับตอนนี้แอดมินไม่ได้ใช้เน็ตรายเดือนนะครับมันเดือน 1,400 1,500 ครับจ่ายไม่ไหวครับ ก็เลยมาใช้เน็ต เติมเงินดีกว่าครับเดือน250สบายใจครับออฟเสิร์ฟมาพิวัตรจับ1ยก2ลอยเทคตี นี่ครับโอ้โหเสิร์ฟลงยากนะครับขอบอกเลยครับถ้าไม่ปล่อยไม่มีลงนะครับ พิวัตรเสิร์ฟโป่งหลังเบียร์โอ้ยจุดผู้ขึ้นฟ้าถามเทวดาครับไปครับออฟยก1เบียร์ตี ดักไม่ถูกครับพี่วัดครับหัวเบียร์ครับ แต้มครับ แต้มเบียร์แต้ม 3-0นะครับพี่วัดปล่อยไปก่อนนะครับ พี่วัดปล่อยไปก่อนนะครับ แต้ม3-0นะครับเห็นเสื้อเขียวๆด้านหลังไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนู้นเสื้อเขียวๆเสื้อเขียวๆอยู่โต๊ะเหลืองๆกำลังจะนั่งลงนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับพี่โอ๊ตเลวัตผาบชมพูนะครับ ถ้าบอกว่าพี่โอ๊ตไหน โค้ชเทคบอลทีมชาติไทยนะครับ เพิ่งกลับ จาก ไสล่ะ กาตาร์ที เพิ่งไปแข่งมาแล้วโอ้ยเบียร์หัวสุดยอดครับ แต้ม4-0นะครับออฟเสิร์ฟหยอดพี่วัดตาก1ยก2ลอยตีออฟติดเกี่ยวออฟหมูไม่ต้องตามแล้วครับ ดูตัวยกฝั่งผมดูตัวยกฝั่ง เจ้าเบียร์นะครับ ตุยนุ้ยตุยนุ้ยทั้งคู่แล้วครับ ถ้าเล่นกีฬาประเภทอื่นคงไม่ไหวนะครับถ้าเป็นตะกร้อพอเล่นได้ครับพี่วัดเสิร์ฟออก คู่นี้เกมที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นักกีฬาด้วยนะครับ ชิงจากบาทครับไปกลับ 2,000 นะครับ ไปกลับ 2,000 ครับ พี่วัดไม่ได้นอนนะครับ พี่วัดนอนตี 5ตื่น6 โมงมาแข่ง9 โมงเช้าแล้วก็อยู่ทั้งวันนะครับ ดูสภาพรู้เลยครับโรยครับตาโรยครับแล้วก็ ดื่ม น้ำลำไยไปเยอะพอสมควรครับเพราะรอหนอนานครับนี่ครับตีมาติดเกี่ยวเบียร์ออฟไหลยกไหลหลังโอ้ยครับ อากาศมันร้อนด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นที่บ้านไผ่ลูกนี้ติดเกี่ยวแน่นอนครับ ตรงข้ามเต็มยังครับเบียร์ <laughs> แต้มเบียร์แต้ม เบียร์แต้ม6เดียวครับ แต้ม6-0ครับ พี่วัดอยากเตะกับเต้งออฟมากกว่านะครับ <laughs> ปล่อยแล้วครับแต่ถ้าแค่นี้แพ้ผู้ออปชั่นนะครับถ้าพี่วัดแพ้ก็จะเป็น2-2พี่โอ๊ตยกพี่วัดข้ามนะครับ ก็ผูกออปชั่นให้นะครับ ฝาก แชร์ด้วยนะครับแชร์ไปให้พี่น้องตะกร้อเราได้ดูด้วยนะครับออฟยกมาเบียร์หัวระเบิด โอ้ยมีสมองนะครับปกติไม่เอาสมองลงสนามนะครับ ปกติวินบางทีบางวันยังไม่เอาวิญญาณลงไปด้วยเลยครับแต่วันนี้มาทั้งวิญญาณมาทั้งสมองครับตัดทรงหัวเห็ดมาครับเพิ่นก็จีว่าคิดว่าเพิ่นคักอ้าวครับพี่วัดจับ1ยก2หน้าเน็ตลอยเทคมาติดเกี่ยวซ้ายครับโอ้ยไม่ใช่ติดเกี่ยวนะครับอันนี้เขาเรียกตกใส่ตีนครับ มีลงอยู่ เตะกับพี่วัดเนาะเตะ พี่วัดต่อ2-1 0-6ครับ มาครับเบียร์เปิดหัวออฟยกมาเบียร์ลอยเทคสับ โอ้ยเบียร์ตีดีนะครับตีหัวครับ จริงๆมันเวทใหญ่นะครับ แต่ค่ารถไปไม่ถึงสนามมาตรฐานนะครับเตะที่บ้านเราเนี่ยนะครับ6-0ครับ ออฟเสิร์ฟปั่นโค้งๆตกเท้าพี่วัดพี่วัดล่าง1ลูก2ห่างหน่อยตีเอาเต็มแปรเบียร์ออฟยกมาเบียร์ลอยตี นี่ครับผลักได้ทั้งซ้ายทั้งขวา7-0ครับ เอาไม่เอาไม่รู้นะครับพี่วัดครับเตะไปกลับแค่ 2,000 นะครับฝั่งละ1,000นะครับ ก็ถือว่าแผลซ้อมนะครับ เน็ตอาจารย์ไม่ดีมั้งครับ น่าจะใช่ครับ น่าจะเน็ตไม่ดีนะครับเปเล่ครับเพราะว่าคนเยอะนะครับวันนี้ครับ เน็ตไม่ดีก็ไว้ก็โว้ถ้า donate มา ก็ขอบคุณนะครับเติมเน็ตจวดๆให้นะครับ <laughs> ใครจะเติมเน็ตจวดๆให้ก็เติมนะครับเผื่ออยากชมชัดๆครับ0648297047ครับเอามาสัก10 เมกวันเอามาสัก30 เมก ความเร็ว30 เมกวันเดียวพอครับ แต้ม8-0ครับ ดูพี่วัดเหนื่อยๆก็คงจะออมแรงไว้เตะเกมหน้านะครับ เพราะเกมหน้าเป็นแผลผูกไว้นะครับ 2-2พี่วัดเสิร์ฟครับพี่วัดเสิร์ฟมาเข้าเท้าออฟจับ1ยก2เบียร์ลอยเทคซับโอ้ย หลังเท้าแต่ไม่อยู่นะครับ วัน พรุ่งนี้ก็จะเป็น รอบ รองรอบชิงไปนะครับตะกร้อเมืองพลครับนะครับ ตัวเสิร์ฟ40นะครับตะกร้อ33ตัวเสิร์ฟ40ตัวเสิร์ฟ50ตัวเสิร์ฟ60นะครับคู่หน้า open นะครับ ข้างหลังเสื้อสีฟ้าๆที่เจ้าเบียร์บังอยู่ก็จะเป็นเจ้าหลอดนะครับ เบียร์เปิดมาครับเข้าสู่เกมครับออฟยกสูงไว้เบียร์ลอยตี หลากหลายครับเจ้าเบียร์ครับถ้าสมอง เอาสมองลงก็คงดีนะครับ ลูกออกไปอีกนะครับ9-0 จากออฟเสิร์ฟครับ พี่วัดจับ1ยก2ตีหยอดติดหลังเท้าออฟเบียร์ยกหลังเท้ามาเบียร์ตีอ้าวออกครับพี่วัดไม่เอาเลยนะครับลูกเมื่อกี้ครับ0-9เข้าหัวเบียร์ออฟไล่ยกมาเบียร์ตีแหลมแหลมด้านมุมขวาครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพจตะกร้อชาววังฝากติดตามช่อง YouTube ตะกร้อชาววังวงเล็บขอนพาดให้ด้วยนะครับ คนที่ติดตามก็เป็นคนที่สนใจในตะกร้อแหละครับก็ขอบพระคุณมากครับ ครับตอนนี้พี่ยะสุพรรณก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ มาครับ0-9พี่วัดเสิร์ฟมาเข้าหัวออฟเปิดหัวยกมาสวยงามครับลอยเบียร์ลอยตียอดโอ้โหดักซ้ายดักขวาดักไม่ถูกเลยครับ เจ้าเบียร์หลากหลายนะครับวันนี้ครับ วันนี้ก็คงจะมีแผลเจ้าเบียร์แลกข้ามหัวกับพี่ยะให้ได้ชมนะครับทางขอนแก่น ค่ายริมบึงก็คงจะเข้ามานะครับพี่กรุงไกรพี่มนัสพี่อุนะครับ พี่วัดเสิร์ฟมาเข้าขวาเบียร์ออฟยกหัวเนตตีอ้าวไม่ติดเกี่ยวแต่ไม่อยู่นะครับ นี่ครับ ในวันที่ร่างกายไม่พร้อมครับโอ้โหวันนี้น่าถลุงพี่วัดจริงๆครับ แต้มออฟแต้ม9-0นะครับพี่วัด ก็คงจะวอร์มก็คงจะยืดแหละครับพอพักนานนะครับ หลังจากแข่งเสร็จโอ้ฟาว 10-0ครับ10-0ครับออฟเสิร์ฟโปหลังขวาพิวัตรจับหนึ่งลากสองมาหน้าเน็ตตีติดหลังเท้าเบียร์ไม่อยู่ครับ ทำท่าเสียดายเหมือนเคยเกี่ยวได้นะครับเจ้าเบียร์ พิวัตรเสิร์ฟมาเข้าขวาออฟยกสูงเบียร์ลอยตี ขอบคุณสนาม เทศบาลเมืองเมืองพลนะครับในโรงยิมเทศบาลเมืองเมืองพลนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้นักกีฬาได้ซ้อมไว้แข่งในวันพรุ่งนี้แล้วก็ ซ้อมเตะเดิมพันนะครับ0-9โอ้เสิร์ฟออกไปครับ โอ้พี่วัดมาแล้วครับ เสิร์ฟพลิกเน็ตลงไปครับออกลูกเสิร์ฟแล้วครับ พี่วัดดูว่าจะล็อกล้อเสิร์ฟตัดขวาสวยงามเบียร์เปิดมาออฟยกมาเบียร์ตี มาครับตีไม่ข้ามแล้วครับมาครับแต้มที่2ของพี่วัดแล้วครับ2-10พี่วัดเสิร์ฟเข้าขวาเบียร์เปิดหลังเท้านิ่มๆออฟยกมาเบียร์ตีเป้า อ้าวครับพอจะได้แต้มได้ง่ายๆครับพี่วัดครับ ติดหัวนมนะครับหัวนมเกี่ยวหัวเน็ตครับเมื่อกี้ครับ อ้าวฮู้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 4-0ครับ4-10ครับ เอา4 เม็ดซ้อนครับ ไลฟ์สดนี้ขอบคุณเศรษฐีโชคค้าส่งนะครับร้านค้าส่งของพี่ยะสุพรรณนะครับใครที่รับชมไลฟ์สดนี้ capture แมตช์นี้แล้วไปขอไปติดต่อ ที่ร้านเศรษฐีโชคค้าส่งรับโออิชิกินที150 มิลลิลิตรฟรีนะครับ หมดเขต19 มีนาคมนะครับ4-10ครับเสิร์ฟมาตรงกลางออฟจับ1ยก2เบียร์ลอยเทคตีติดหลังเท้าโอ้ไม่อยู่นะครับ10-4เบียร์เสิร์ฟเข้าขวาพี่วัดพี่วัดล็อกแล้วนะครับห่างหน่อยต้องตีแก้แล้วครับลูกนี้ครับพี่วัดตีเข้าหัวออฟเบียร์ต้องลากเองครับยก1 2ตียอดไม่ข้ามเลยครับ พี่วัดเสิร์ฟพาเข้าเข่าออฟออฟจับ1ยก2เบียร์ลอยตี โอ้ยหงุดหงิดตัวเองนะครับพี่วัดวันนี้ กรุงไกลพี่กรุงไกลคนคงอยากเจอ <laughs> อยากเจอมาเจอที่สนามครับพี่กรุงถึงไหนแล้วครับพี่โอ๊ตถามหาอยู่นะครับ10-4ครับ พี่วัดลาก1ลาก2ตีอ้าวไม่ข้ามครับผิดพลาดเองเยอะมากครับนะครับพี่วัดวันนี้ครับ ฝากพี่กรุงกดแชร์หน่อยนะครับ <laughs> ไม่ทราบว่ากดติดตาม YouTube หรือยังครับพี่กรุงครับ11-4ครับ เสื้อขาวๆ2คนนี้ครับโอ้ยมาปล่อยแล้วครับพี่วัดครับเก็บแรงไว้เตะกับเต้งหนอครับเดี๋ยวพี่วัดต่อเต้งหนอ 2-1 อีกนะครับเนี่ย12-4 match point ครั้งที่1ออฟเสิร์ฟตัดหน้าขวาพี่วัดลาก1ลาก2ตีหยอดไม่ข้ามครับพี่วัดปล่อยๆนะครับเพราะว่าแต้มมันขาดเยอะนะครับเพราะว่าวันนี้ก็คง ดึกหน่อยนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวแผลต่อไปเป็นแผล 2-2 นะครับพี่โอ๊ตเลวัตนี่ครับทีมชาติ อดีตทีมชาตินะครับแล้วก็เป็นโค้ชทีมชาติเทคบอลทีมชาติไทยนะครับ ยกให้พี่วัดชันแบ็คข้ามนะครับกำลังวอร์มนะครับเดี๋ยวตัดคลิปแล้วเดี๋ยวไลฟ์ สดให้ชมกันต่อนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับ